สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ คอยติดตามช่องเกษตรหลังบ้านของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตทุเรียนนะครับ ต้นแรกที่ปลูก ในคลิปก่อนนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ พายุโนอึล ผ่านไปนะครับ ก็มาดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอด กำลังแตกสะพรั่งทั้งต้น คราวก่อน เราก็ได้ใส่ น้ำหมักนะครับ น้ำหมัก ผลไม้รวม นะครับ ก็ดูได้นะครับ เขียวมากเลยนะครับ ตอนนี้ยอด กำลังแตก ทุกยอดเลยนะครับ ก็เป็นตัวบ่งชี้ ที่ดีว่า เขาจะเจริญเติบโตต่อไป ดูใบที่แตกมารอบนี้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าใบ ใหญ่อยู่ ก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ แตกทุกยอดเลย นะครับ หลังจากที่เราได้ใส่น้ำหมักไป ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ที่ได้อัปเดตคลิปคราวก่อนดูยอดสุดของเขา กำลังแตกนะครับ ดูใบครับใบ นี่นะครับ ใบผีสลาด ตอนนี้กำลังเป็นหางดาบ ก็ โอเคนะครับ เขียวดี ตอนนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี หลังจากที่ หยุด การเจริญเติบโตมา 2 ปีนะครับ พอเข้าปีที่2หลังจากที่ขุดหน้าดินตรงนี้ออกจากโคนต้นของเขา ใบหนึ่งใบเขียวขึ้น แล้วก็ กำลังแตกยอดนะครับ กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี เราจะพาไปรับชมน้ำหมักนะครับ ที่เราหมักผลไม้ไว้นะครับ ก็ใช้รดประมาณ2 สัปดาห์ต่อ1ครั้งนะครับ เวลาได้กลับมาบ้าน ก็มาลดต้นไม้ทุกต้นเลยนะครับ ก็จะตักจากตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไปผสมในทางนี้ แล้วก็เอาไปรดต้นไม้ในสวนของเราทุกต้นเลย นี่นะครับน้ำหมักของเรา หมักผลไม้ ตอนนี้เพิ่งเอาผลไม้มาใส่ได้2 วัน 3 วัน ก็เลยยังไม่เป็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีหนอนขึ้นบ้าง ที่เราใช้ตอนนี้เป็นรถลาด พอเราปิดไว้ประมาณ 15 วันนะครับ เขาจะมีเชื้อราขาวๆขึ้นมา ก็เอามาใส่ต้นไม้ได้นะครับ ต้นไม้ทุกต้นในสวน คราวก่อนก็ลดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาคราวนี้ ต้นนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านของเรานะครับ ใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจ เดินชมนกชมไม้ ชมต้นไม้ไปนะครับ ส่วนไฮไลท์ของเราก็มีอยู่หนึ่งต้นนะครับ ที่ดูแล้วอาการน่าจะโอเคก็คือต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ พอได้ชมนะครับ พอได้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อัปเดตทุเรียนต้นแรกของเรานะครับ ก็สวัสดีครับ